สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดลูกสาววัยเจ็ดขวบเขียนบันทึกเรื่องแม่หลังดูแจ็คสันหวังเป็นการฉลองหนึ่งร้อย อี พี ที่พิเศษมากๆเลยล่ะครับสำหรับรายการร้องข้ามกำแพงทางช่อง Workpoint ที วี ที่มีการเชิญแจ็คสันหวังมาเป็นนักร้องหลังกำแพงให้กับมิลลิดนุภางานนี้ทำเอาเซอร์ไพรส์หนักทั้งประเทศเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าแจ็คสันหวังคือศิลปินในดวงใจของใครหลายๆคนเลยนาทีที่แจ็คสันหวังออกมานั้นทำเอาหลายคนกรี๊ดจนคอแทบแตกเลยทีเดียวครับเพราะไม่คิดว่าเขาจะมาการมาเยือนประเทศไทยครั้งนี้ของแจ็คสันหวังนั้นทำคนไทยหลายคนแฮปปี้มากเลยล่ะครับล่าสุดก็ได้มีเรื่องราวสุดฮาเมื่อคุณแม่ท่านหนึ่งออกมาเผยบันทึกของลูกสาววัยเจ็ดขวบลงในกลุ่มเฮอคิดรวมพลคนเห่อลูกโดยลูกสาวนั้นเขียนถึงแม่หลังจากที่แม่กรีดลั่นเมื่อเห็นแจ็คสันหวังในรายการร้องข้ามกำแพงแถมยังบอกอีกว่าแม่จะตกนรกแน่เลยเพราะว่าผิดศีลข้อสามและยังบอกอีกว่าแจ็คสันหวังไม่ได้ผิดอะไรแต่ว่าแม่ผิดเองโดยเด็กน้อยเขียนว่าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้าแม่เป็นอะไรก็ไม่รู้ดูนักร้องข้ามกำแพงไปกรีดไปเพราะแม่แอบชอบผู้ชายคนอื่นที่ไม่ใช่พ่อแม่น่าจะเกรงใจพ่อบ้างแม่ต้องตกนรกแน่เพราะผิดศีลข้อสามรักเดียวใจเดียวแจ็คสันหวังไม่ผิดอะไรแต่แม่ผิดเองเพราะแม่แอบรักเขาจบโดยทางผู้เป็นแม่ได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าแม่ผิดเองลูกที่แม่แอบรักเขาลูกต้องเข้าใจแม่นะแฮชแท็กประถมศึกษาปีที่สองเจ็ดขวบแฮชแท็กบันทึกของวันใหม่งานนี้ทำเอาสะเทือนไปทั้งวงการเลยทีเดียวครับเพราะว่าทำเอาบรรดาแม่ๆทั้งหลายต่างเข้ามาคอมเมนต์ว่าเหมือนเห็นตัวเองเลยเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆเลยว่าฮ่าฮ่าฮ่าสดสดร้อนๆเมื่อกี้เลยค่ะอีกท่านบอกว่าแม่ๆสำนึกผิดพร้อมกันทั่วประเทศอีกท่านบอกว่าไม่ใช่แต่แม่ของหนูนะคะลูกตอนนี้นะนะป้าป้าแม่แม่ทั้งประเทศรักเฮียกันหมดแล้วค่ะลูกเอ็นดูนอนรักพ่ออีกท่านบอกว่าสะเทือนทุกบ้านฮ่าฮ่าฮ่าอีกท่านบอกว่าแม่ก็คลั่งแจ็คสันแบบบ้าบอลูกบ้านนี้บอกพ่อว่าพ่อพ่อแม่มีแฟนใหม่หล่อมากเลยนะพ่อฮ่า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 อีกท่านบอกว่าตะเตือนใจมากค่ะลูกอีกท่านบอกว่าสะเทือนถึงบ้านนี้เลยค่ะเหมือนเห็นตัวเองเลยฮ่าฮ่าฮ่าน่ารักมากๆเลยค่ะเป็นต้นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ